สวัสดีนะครับ ก็อยู่กันไว้ ทู ที Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาขายอกไก่กันนะครับ ตอนนี้มีอกไก่เข้ามาสามชุด สามชุดเท่านั้นนะ ใครสนใจถามได้ ไม่ใช่สามนี่ สี่ชุด สี่ชุดนะครับ ตากลมสาม ตาเหลี่ยมหนึ่งนะฮะ เราจะให้ดู นี่คือของตากลมก่อนนะฮะ หูมีหัก แต่ว่าชิ้นส่วนยังมี อยู่ฝั่งนี้ นี่ ไอ้ตรงนี้ตัวข้างหลังก็ซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคอยู่ ชิ้นส่วนที่หักก็มีอยู่ อยู่นี่ นี่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง สภาพโอเคอยู่นะ ครบชุด ชิ้นนี้ไม่มีข้างที่หักนะครับ สนใจก็ถามได้ขาย มีอีกอันนึงอยู่ในนี้ ตัวนี้ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ อกไก่ชุดที่สาม ใครที่สนใจก็ถามได้ แต่ว่าชุดที่สามนี่จะถูกหน่อย แล้วก็มีตำหนิเยอะนะครับ ก็คือหูยึดข้างขวาแตก ข้างซ้ายก็มีแตกหัก กางเกงในอะไรครบอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีตำหนิบ้าง ก็ขายขายทุกชิ้นเลยตัวนี้ สามชุด <coughs> ชุดนี้ขายพันห้านะครับ รวมส่ง สองชุดนี้พันแปด ชุดละพันแปดรวมส่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอกตาเหลี่ยม นี่ อกของตาเหลี่ยมนะครับ หูยึดค่อนข้างครบ แต่ว่ามีตำหนิข้างหนึ่ง คือตรงนี้นะมันแตก แต่ว่ามีชิ้นที่หักอยู่ เอาไปต่อกันเอาเอง โดยรวมก็ครบ หูยึดครบหมดเลย เกงในครบ สวยๆครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบ